สวัสดีครับ กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชันของกศน.อำเภอเด่นชัยของเรานะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตในเรื่องของการค้นหานะครับ ค้นหารหัสนักศึกษานะครับ คงเป็นปัญหาของนักศึกษานะครับ ไม่สามารถรู้ของรหัสนักศึกษานะครับวันนี้เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันของกศน.อำเภอเด่นชัยนะครับ เข้าไปที่ค้นหานะครับ นี่ก็กดเข้าไปปุ๊บนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับก็จะอันนี้สมมติเราก็กรอกรหัสบัตรประชาชนลงไปนะครับสมมติครูกรอกไปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อันนี้เป็นสมมุติเป็น รหัสบัตรประชาชนนะครับของนายเรียนนายเด่นชัยเรียนดีนะก็กดไปเสร็จปุ๊บก็ค้นหานะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วเป็นรหัสนักศึกษาตอนนี้นักเรียนนักศึกษาก็สามารถ Copy หรือว่านำ รหัสนักศึกษาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะครับอ่าง่ายไหมครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ครูจะมาบอกนะครับ สวัสดีครับ